ทุกคนฟังนะคะคิวพาสปอร์ตนะคะสำหรับคนไทยที่อยู่ประเทศเกาหลีตอนนี้คิวปาไปที่ 30,000 กว่านะคะดังนั้นคนไทยที่อยู่ในประเทศเกาหลีนะคะจึงเป็นอะไรที่ยากมากๆในการเข้าถึงแหล่งที่จะไปทำพาสปอร์ตนะคะเพราะการทำพาสปอร์ตอยู่ที่ประเทศเกาหลีเท่าที่มาดามรู้นะคะตั้งแต่โควิดมานะคะการทำพาสปอร์ตสัญจรอะไรต่างๆท่านงดนะคะในเรื่องของโควิดนะคะก็งดมาน่าจะเป็นปีเท่าไหร่แล้วปี2ปีไหมประมาณนั้นนะคะประมาณนั้นคือเขางดค่ะและเขาก็จำกัด การเข้าถึงนะคะที่คุณจะไปทำพาสปอร์ตได้และยิ่งหนักไปกว่านั้นนะคะทุกกรณีฟังนะคะ ฟังดีๆไม่มีพาสปอร์ต ไม่มีคิวไปทำไม่ได้ไม่ว่าจะกรณีไหนๆนะคะหรือใครที่คิดว่าหนูลองขอดูเผื่อหนูได้อะก็ลองกันไปนะคะแต่มาดามย้ำก่อนว่า ไม่ควรที่ถ้าเกิดว่าใครรอได้นะคุณอย่าไปเสี่ยงมันมีใครบอกว่าหนูเผื่อหนูไปเสี่ยงแล้วหนูได้เพราะมันมีคนที่ไปเสี่ยงนะคะไม่มีคิวแต่ไป สุดท้ายนะคะทำไม่ได้ค่ะนะคะเจ้าหน้าที่บ้านก็ไม่ทำให้นะคะดังนั้นคือสำหรับใครที่บอกว่าหนูไม่มีคิวนะคะแต่หนูไปขอในกรณีเร่งด่วนอันนี้คือแล้วแต่เราก็ต้องบอกแบบนี้ถ้าตามกฎแล้วนะคะมันมีคนที่นะคะแม้มีความจำเป็นเร่งด่วนอะไรนะท่านก็จะบอกว่าไปเขียนอีเมลนะคะหรือว่าจนกว่าคุณจะได้คิวนะคะเอาเป็นว่าตามกฎแล้วคุณจะต้องได้คิวนะคะการได้คิวพาสปอร์ตเนี่ยเขาจะส่งมาที่อีเมลของคุณค่ะมันจะระบุเลยนะคะว่าคุณเนี่ยชื่อสกุลนะคะตามที่เราสมัครผ่านเว็บไซต์ค่ะตอนที่คุณจองนะคะหมายเลขพาสปอร์ตของคุณนะคะคุณจะได้คิวไปทำวันที่เท่าไหร่แล้วมันก็ลักไก่ไม่ได้นะคะ มันยากนะคะในการทำพาสปอร์ตที่ประเทศเกาหลีสำหรับคนไทยอาจจะไม่ได้เหมือนประเทศอื่นเนาะอย่างเช่นเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยคือคนไทยอาศัยอยู่ที่ต่างประเทศอื่นๆน่ะถือว่าไม่ได้เยอะเท่าของเกาหลีนะคะถ้าหมายถึงว่าอย่างเวียดนามเนี่ยรู้สึกว่าจะมี2กงสุลนะคะทั้งฮานอยแล้วก็โฮจิมินห์นะคะแต่ของเกาหลีเนี่ยคนไทยอยู่เกาหลีถึง 180,000 กว่าคนซึ่งเยอะมากๆแต่ผู้มีวีซ่าอย่างที่มาดามบอกว่าอยู่แค่ประมาณ 20,000 กว่าน่าจะไม่เกิน 30,000 นะคะทีนี้การคนที่จะเข้าถึงตัวที่จะให้เจ้าหน้าที่เขาได้ทำเนี่ย เจ้าหน้าที่อาจจะมีจำกัดใน1วันเต็มที่ประมาณ100คนแล้วใน1เดือนนะคะใน1เดือนตัดเสาร์อาทิตย์ออกนะคะมันจะเหลือประมาณ22วัน ใน1เดือนนะคะ22วันคูณ100นะคะใน1เดือนคูณ100ก็ใส่ศูนย์ไปอ่ะ ใน1เดือนนะคะก็จะได้ประมาณ 2,000 อ่ะ 2,000 นะคะ 2,000 ใน1เดือนประมาณ 2,000 อันนี้คือตีให้เยอะแล้วนะคือตีให้เยอะแล้วนะคะคือ 2,000 นะคะแล้วถ้าใน1ปี12 2เป็น24เอาเต็มที่เนี่ยมาดามคิดว่าไม่น่าจะเกิน10,000คนนะคะใน1ปีเพราะว่าในปีที่แล้วที่เราทำพาสปอร์ตกันมารู้สึกว่าคิวจะลดไปประมาณแค่หมื่นกว่าหมื่นกว่าดังนั้นใน1ปีนะคะถ้าเกิดว่าทางสถานทูตเนาะท่านเปิดคิวที่ทำแบบ 2-3 เคาน์เตอร์แบบเนี้ย ใน 1 ปีนะคะอาจจะลดอัตราผู้คนที่ไปจองคิวทำพาสเนี่ยน่าจะประมาณหมื่นกว่า ดังนั้นคุณที่จองคิวพาสปอร์ตไปเนี่ยอยู่ที่ 30,000 กว่า คุณอาจจะต้องรอไปเลยนะคะ อย่างน้อยคือ 1 ปียังไงคุณก็ต้องรอ เอาง่ายๆเหอะ เอางี้มาดามจะบอกแบบนี้ 1 ปีเนี่ยคือต่ำสุดแล้ว ดังนั้นใครที่วาดความหวังนะคะ ว่าฉันเนี่ยรอเพื่อจะไปทำพาสปอร์ตนะคะ คุณบอกว่าของฉันเหลืออีก 6 เดือน ของฉันเหลืออีก 7 เดือน ของฉันเหลืออีก 1 ปี คุณรู้ไว้เลยว่า คนที่เขาต่อคิวกันเนี่ยคืออยู่ที่ 30,000 แล้วกว่าที่จะได้คิวเนี่ยบางทีก็รอกันเป็นปี ดังนั้นใครที่ฟังมาดามอยู่ ใครมีลูกมีเต้าจะทำสัญญาโอนสัญญาบ้านนะคะ หรือรับมรดกรับพินัยกรรมใด ๆ คุณอย่ารีรอ คุณจงรีบทำก่อนที่พาสปอร์ตของคุณจะหมด